สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับ วันนี้ Daddy จะขอนำเสนอเมนูปลาดุกย่างบนเตาถ่านนะครับ ปลาดุกย่างหอมๆนะครับ เราหมักจนเครื่องปรุงซึมเข้าไปในเนื้อปลา แล้วย่างบนเตาถ่านจนหนังกรอบนะครับ พร้อมวันนี้เราจะมีเคล็ดลับในการย่างปลาดุกยังไงไม่ให้ติดตะแกรงนะครับหลายคนอาจจะเจอปัญหาว่าย่างปลาดุกทีไรนะครับ เหลือแต่หัวกับก้างนะครับ เนื้อไปอยู่บนตะแกรงหมดนะครับ วันนี้เรามีวิธีการย่างปลาดุกยังไงไม่ให้ติดตะแกรงด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับ เรามาเริ่มจากการทำความสะอาดปลาก่อนนะครับ เราได้ปลามาจากตลาดนะครับ เราก็ต้องมาล้างทำความสะอาดเอาเลือดแล้วก็เอาคราบเมือกออกให้หมดนะครับ ส่วนที่มันอยู่ในท้องนะครับ เราก็ควักออกมาให้หมดนะครับ มันก็จะมีเป็นพวกก้อนไขมันนะครับ แบบนี้นะครับ เราต้องล้างออกให้หมดเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเราเอาไปย่างเนี่ยมันมีไขมันตรงนี้อยู่ มันจะทำให้หยดลงสายไฟและจะทำให้เกิดควันนะครับ เนี่ยนะฮะ เป็นไขมันนะครับ ควักออกแล้วก็เอามือถูให้ท้องเนี่ยสะอาดเลยนะครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็ล้างน้ำเปล่าอะไรสัก 2-3 รอบนะครับ นี่นะครับ ล้างจนปลาดุกเนี่ยตัวใสไม่มีเมือกนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะบั้งนะครับ บั้งปลาให้เป็นท่อนๆนะครับ เพื่อที่จะทำให้มันสุกง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็จะได้ดูดน้ำซอสที่เราหมักเข้าไปด้วยนะครับ แบบนี้นะครับ เราบั้งให้ถึงแกนกลางเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เป็นการเตรียมวัตถุดิบนะครับ เราใช้ปลาดุก3ตัวนะครับ ประมาณ1กิโล ผงปรุงรสครึ่งช้อนโต๊ะ เกลือครึ่งช้อนโต๊ะ รากผักชีประมาณ3รากนะครับ ซอยให้ละเอียดนะครับ กระเทียมประมาณ 4-5 กลีบนะครับ พริกไทยดำนะครับ หรือใครจะใช้พริกไทยขาวก็ได้นะครับ ซอสหอยนางรม 1 ช้อนโต๊ะครับ ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเป็นการโขลกเครื่องหมักนะครับเราก็ใส่รากผักชีที่เราสับละเอียดนะครับลงไปตำพอละเอียดดีแล้วนะครับเราก็ใส่กระเทียมครับ โขลกให้ละเอียดนะครับ ตัวรากผักชีกับกระเทียมนี้จะช่วยเพิ่มกลิ่นหอมนะครับ ขั้นตอนต่อไปใส่พริกไทยดำนะครับ แต่วันนี้เราจะทำให้เด็กๆทานด้วยนะครับเราก็เลยไม่ใส่พริกไทยดำนะครับถ้าปกติเพื่อนๆก็ใส่พริกไทยดำไปประมาณสัก1ช้อนโต๊ะนะครับจะเพิ่มความหอมไปอีกนะครับ หรือถ้าใครไม่ชอบกินพริกไทยดำนะครับก็ใส่แค่2อย่างก็ได้เหมือนกันนะครับ ต่อไปเราจะทำน้ำซอสนะครับ เอารากผักชีกระเทียมพริกไทยนะครับแล้วก็ผงปรุงรสแล้วก็เกลือนะครับ ซอสหอยนางรมนะครับ แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะครับ ใส่ลงในอ่างผสมนะครับจากนั้นก็ขยำส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะครับ พอเข้ากันดีแล้วนะครับเราก็จะไปทาที่ตัวปลานะครับ แบบนี้นะครับทาให้ทั่วนะครับ ทั้งด้านนอกนะครับแล้วก็ด้านใต้ในท้องด้วยนะครับใส่ไปให้หมดเลยนะครับมันจะได้หอม ขั้นตอนนี้เราจะหมักทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับให้ น้ำซอสเราเนี่ยมันซึมเข้าไปในเนื้อปลาด้วยนะครับ นี่นะครับ การบั้งมันก็จะทำให้ เครื่องที่เราตำไว้เนี่ยมันก็จะเข้าไปแทรกซึมอยู่ใน ร่องที่มันบั้งด้วยนะครับเวลาย่างมันก็จะส่งกลิ่นหอม แล้วก็จะดูดซึมเข้าไปในเนื้อได้ดีด้วยนะครับ พอคลุกเคล้าได้ที่แล้วเราก็ไปหมักทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ จากนั้นเราก็จะไปก่อเตานะครับใช้ไฟอ่อนๆนะครับเคล็ดลับสำคัญในการย่างปลาที่จะทำให้มันไม่ติดตะแกรงนะครับก็คือก้านกล้วยนั่นเองนะครับ เราใช้ก้านกล้วยเนี่ยวางรองแบบนี้นะครับแล้วก็เอาปลาเนี่ยวางทับไปที่ก้านกล้วยเลยนะครับเพื่อที่ไม่ให้ปลาเนี่ยมันโดนตะแกรงโดยตรงนะครับ วิธีนี้ใช้ย่างกับปลาอะไรก็ได้นะครับมันจะทำให้ปลาเนี่ยไม่ติดตะแกรงนะครับ ง่ายมากสำหรับมือใหม่ใช้วิธีนี้รับรองไม่ติดตะแกรงแน่นอนนะครับ นี่นะครับพอเราย่างเราก็คอยกลับไปกลับมานะครับใช้ไฟอ่อนๆนะครับถ้ามีไฟลุกเราก็ใช้ขี้เถ้ากลบนะครับ นี่นะฮะแบบนี้นะครับย่างไปเรื่อยๆจนหนังกรอบเลยนะครับ นี่นะครับ จะสังเกตว่าไม่มีติด ตะแกรงเลยนะครับ ถ้าเราไม่ใช้นะครับ เวลาเราย่างเนี่ยหนังมันจะไปติดกับตะแกรงนะครับ เวลาเราดึงปุ๊บ มันก็จะหลุดไปทั้งเนื้อกับหนังเลยนะครับ นี่นะครับ ย่างไฟอ่อนๆจน หนังมันกรอบ ด้านในสุกดีแล้วเราก็ กลับอีกด้านหนึ่งนะครับ ย่างไปย่างมากลับไปกลับมาจนมันสุกทั่วเหลืองสวยดีแบบนี้แล้วนะครับ ก็เป็นอันใช้ได้ครับ เมนูนี้นะครับ ทานกับข้าวเหนียวก็ได้นะครับ ทานกับส้มตำ ทานกับน้ำพริกก็อร่อยนะครับ เราหมัก ปลาไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่ น้ำซอสเนี่ยจะได้ซึมเข้าไปในเนื้อปลานะครับ ส่วนใหญ่เวลาที่เราไปซื้อนะครับ มันจะมีรสชาติเค็มเฉพาะแค่ตรงหนัง กับเปลือกด้านนอกนะครับ ด้านในเนี่ยมันจะจืดนะครับ แต่เราทำวิธีนี้น้ำซอสเนี่ยจะซึมเข้าไปในทั่วตัวปลาเลยนะครับ ในเนื้อก็ยังมีรสชาตินะครับ พอสุกได้ที่แล้วนะครับ เหลืองสวยกรอบแล้วนะครับ เราก็ยกขึ้น จัดจานเสิร์ฟได้เลยนะครับ เมนูนี้ทำไม่ยากนะครับ เครื่องหมักก็ มีไม่กี่อย่างเองนะครับ ขั้นตอนสำคัญก็คือตัวนี้นะครับ ก้านกล้วยนะครับทำให้ไม่ติดกระทะไม่ติดตะแกรงนะครับ ใครๆก็ทำได้นะครับ มือใหม่ก็ทำได้นะครับ เพื่อนๆลองไปทำทานกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ